สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีฟืมลายงามๆลายดอกแก้วสีตะกอของลูกค้าทางจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาให้ทุกท่านทุกคนได้ชมค่ะ เพื่อว่าลูกค้าท่านใดสนใจ ลายดอกแก้วงามๆก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมมาได้เด้อค่ะ ลายดอกแก้วสีตะกอด่างนี่เป็นของลูกค้าทางจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมส่งกลับแล้วจ้า ชมค่ะ งามๆค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากส่งฟืมมาเก็บตะกอใหม่เก็บลายขิดใหม่สี่เขาห้าเขาเขายาวเขาโยงก็ส่งมาได้เด้อจ้าทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาก่อนก็ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเก็บตะกอใหม่เด้อค่ะ นี่ค่ะงามๆค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็ให้เก็บลายดอกแก้วสีตะกอให้ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าขอวิธีทอนำแหน่เด้อได้เลยจ้ะแม่บุญหลายก็จะส่งคลิปให้เบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าได้เฮ็ดคลิปไปแล้ว